วันนี้ผมเป็นไตเพราะว่าสุ่มของจริงเหรอ คนชื่อแนนน่ารักทุกคนจริงเหรอเหมือนคนชื่อมุกเลยเนาะเจอไวรัสคงเป็นไข้เจอคนที่ใช่คงเป็นเธอ8 ล้าน8 ล้านเอาเงินจากไหนมาก่อนฮัลโหล อ้าวเลย เดี๋ยวเราจะทำการสุ่มชุดนี้กันนะคะทุกคนสีอะไรดีเฮ้ยสีนี้สวยนะเนี่ยสีนี้ถูกแต่สวยครับเฮ้ยสวยทุกสีเลยว่ะ ทุกคนนะครับสีทองไม่ค่อยสวยเลยอะแต่แพงอะ ขอบคุณนะคะคุณชัชดานะคะสำหรับ75ดวงดาวนะคะขอบคุณค่ะ วันนี้ผมเป็นไตเพราะว่าสุ่มของจริงเหรอสงสัยพี่ก็ต้องไปฟอกไตเหมือนกันนะลูกสีฟ้าสวยจริง จริงค่ะพี่เห็นด้วยพี่รู้สึกว่ามันสวย สองสีเนี้ยสวยสีม่วงเริ่มแบบ ดู เฉยๆแล้ว สีทองมาดูเวอร์วังมากอะ เอาสีอะไรเนี่ย ขอบคุณสุพนิษด้วยนะคะสำหรับการกด sub สนับสนุน ขอบคุณมากเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวโมกุชิแลนด์เลยนะคะดาวอาจจะเด้งช้านิดนึงแต่ว่า airtime ของทุกคนมันอยู่นานไง เด้งช้าแต่อยู่นานนะคะ สรุปเอาสีทองไปจบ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 มาเดี๋ยวเราจะมาสุ่มสีทองกันนะคะไหนๆก็สุ่มแล้วนะเราก็ต้องเอาที่มันแบบ the best นะคะ ชื่อแนนนะคะฝากตัวด้วยยินดีต้อนรับน้องแนนด้วยนะคะสวยไหมเนี่ยส่องแป๊บ ดูรูปโปรไฟล์แล้วรู้เลยว่าสวยแน่นอนน้องคนนี้ โอ้ น้องแนนค่ะลูกโสดไหมคะ น้องแนนหนูน่ารักมากเลยอ่ะคนชื่อแนนน่ารักทุกคนจริงเหรอเหมือนคนชื่อมุกเลยเนาะสวัสดีคอน้องพีด้าด้วยนะคะส่งดาวครั้งแรกขอบคุณ35ดาวด้วยนะคะ มาเราจะมาหมุนกันเรามีทั้งหมด6ตั๋วตอนนี้นะคะทุกคน เรามีอะไรแลกได้เพิ่มอีกปะไม่มีแล้วแน่เลยอ่ะ6ตั๋วสุ่มทีละ1หรือว่า5ไปเลยดีครับทุกคนว่าคนดู คือความเห็นของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะเนาะแต่ละคนมันชอบไม่เหมือนกันน่ะมันก็ตัดสินใจไม่ถูกอะครับทุกคนแต่ว่ามูรู้สึกว่าสีทองมันแพงสุดก็เลยอยากจะเอานะคะ เจอไวรัสคงเป็นไข้เจอคนที่ใช่คงเป็นเธอ งั้น สีทองจะทำให้พี่มุกเด่นจริงเหรอโลกพี่อยากเด่นพอดีเลยอะ สีทองนะสีทองนะสรุปเอาสีทองนะเราจะต้องได้ พิมพ์เขียวนะคะ3ชิ้นแล้วก็ได้ลูกแก้วอีก4ชิ้นนะคะมาดูกันว่าเราจะหมดเท่าไหร่นะคะตอนนี้เราไม่มีอะไรให้แลกเลยสักอันเดียวเริ่มต้นเรามามีทั้งหมด2 4 4 2 5 1เพชรนะครับถ้าพี่มูจะเอาสีทองเนี่ยพี่มูจะหมดเพชรประมาณเท่าไหร่ทุกคนลองทายกันดูดีกว่าพี่มุกขอทายว่า จะหมดประมาณ 8,000 เพชร อันนี้พี่มุกทายนะว่า 8,000 เพชร ทุกคนคิดว่าเท่าไหร่คะ เอ้ยมีคนบอกว่า 5,000 10,000 5,000 7,000 6,000 7,000 5,600 4,000 1,500 8 ล้าน 8 ล้านเอาเงินจากไหนมาก่อนฮัลโหลพี่มุกขอดูก่อนว่าตู้อื่นมีลูกแก้วให้เราได้สุ่มปะ หุยรอบนี้ไม่มีตู้อื่นด้วยว่ะก็คือเราต้องสุ่มแค่ตู้เดียวเลยนะคะโอ้ยน้องแนนขอบคุณน้องแนนอีก300ดาวด้วยนะลูกรักพี่มุกพี่มุกน่ารักน้องแนนก็น่ารักครับอ่ะไปครับ5เลยครับ5แรกนะฮะเฮ้ยพี่มุกว่าเปิดเพลงเนี้ยไม่น่าได้เราต้องเปิดเพลงมุกมีเพลงเด็ดอยู่แป๊บนึงนะ นี่เลยครับเพลงนี้เลยเฮ้ยเป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมคนมีบุญมาถึงก็ได้ อะไรนะลืมชื่ออ๋อพิมพ์เขียวมาถึงก็ได้พิมพ์เขียวโอ้ลูกแก้วอีกต่างหากทุกคนค่ะ สุดยอดนะครับวันนี้ มาดีอยู่วันนี้มาดีอยู่นะคะ ขาดอีกแค่3ลูกแก้วกับ2พิมพ์เขียวเท่านั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่มุกขอสุ่ม1ให้ตั๋วฟรีมันหมดไปก่อน อ้าวเลยไปนิดนึง ไม่เป็นไรครับเราให้โอกาสมันไปก่อนนะฮะแรกๆอะไรอะไรก็ดีฟังไว้ แรกๆมันล่อซื้อเราไงแรกๆมาทำเหมือนแบบว่า ทำให้เรารู้สึกตายใจก่อนว่าตู้เนี้ยไม่เกลือแต่มันจะเกลือหรือเปล่าลองดูอีก5ครับไปครับ ส่งครั้งแรกฮะพี่โม FC จากใต้สบายดีเอ้ยไม่ใช่นั่นมันคนลาว สวัสดีน้องจันทนาด้วยนะคะขอบคุณสำหรับ75ดวงดาวลูกว้าวได้มาอีกหนึ่งลูกแก้วทุกคนค่ะหรือว่ามุกจะต้องแบบทำเป็นพูดไปสุ่มไปคะ พูดไปสุ่มไปแล้วดวงมันมาจริงๆนะตอนนี้ได้ลูกแก้วมาอีกหนึ่งดวงนะคะถ้าเรายิ่งไปกดดันมันมากเราไปคาดหวังมันมากมันอาจจะไม่ได้ไงอันนี้คือเราเหมือนแบบชิลๆนั่งคุยไปกดไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยได้ มีคนบอกว่าพี่มุกโชคดีมากเอ้าก็แง่ละครับ คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อย่าให้เกลือให้เห็นนะถ้าเกลือนี้มุกหน้าแตกเลยนะทุกคน อ่ะ พิมพ์ว่าอะไร ซับพอฮอทุกคนมาเราไม่ได้ อะไรนะเราต้องการที่จะให้ทุกคนพิมพ์หนึ่งคาถาเพื่อให้พี่มุกไม่เกลือนะคะมาพิมพ์มาครับพิมพ์อะไรก็ได้สิ่งที่ทุกคนได้ยินจากเพลงอ่ะพิมพ์สิ่งที่ได้ยินมาครับทุกคน เขาสวดว่าอะไร โอลิเยเหรอโอลิเย จริงเหรอ อ่ะถึงเวลาแล้วที่เราจะสุ่มนะคะ โอลิเยโอลิเยโอลิเยเพียงรอบแรกไปครับ เราต้องทำเป็นพูดไปด้วยแล้วก็สุ่มครับทุกคนเราจะได้แบบไม่โฟกัสกับมันนะคะแต่ตามองไม่หยุดเลยนะตอนเนี้ย ตาโฟกัสไม่หยุดเลยครับเพียงเพียง โอ้ย รอบนี้หรือว่าเราต้องสุ่มแล้วก็แบบ กดผ่านแอนิเมชันไปเลยครับทุกคนอุ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณน้องแนนอีก220ดาวด้วยนะโลก
ว้าว
เอาแล้วนะทุกคนตอนนี้นะคะ เท่าที่ดูแล้วนะคะคาถาของเรามันคือโอลีเยมีแต่คนได้ยินว่าโอลีเยโอลีเยโอเคพี่มุกจะพูดว่าโอลีเยพร้อมกับทุกคนพิมพ์ว่าโอลีเยมานะคะพี่มุกจะสุ่ม5แบบรัวๆเดี๋ยวเอา1ตัดเกลือไปก่อน ตัดเกลือหรือว่าได้ของดีมาไม่รู้ ได้ของเกลือโอ้ <laughs> โอ้ยน้องแนนขอบคุณน้องแนนอีก500ดาวด้วย ทุกคนค่ะฝากกดไลค์ที่ดวงดาวของน้องแนนให้หน่อยนะคะพี่มุกปักหมุดเอาไว้ให้แล้วนะคะขอบคุณน้องแนนด้วยนะคะสำหรับ500ดวงดาวน่ารักจังเลย พี่มุกกำลังหนูเหมือนกันนะคะน้องแนนจุ๊บจู อ่ะรอบนี้ระหว่างที่โอลิเยนะทุกคนพี่มุกจะกดรัวๆเลยนะ มันโอลิเยตอนไหนวะ โอลิเย ไป โอลิเย ไป โอลิเยไป ได้ไหมเฮ้ยขาดลูกแก้วอีกแค่อันเดียวเองครับทุกคนโอลิเยโอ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 ลิเย ขอโทษค่ะกรีดดังไปหน่อยขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะเราได้ลูกแก้วมาทั้งหมด อีก2ดวงทุกคนโอลิเยวะซ่าน ขาดพิมพ์เขียวอีกแค่2อันเองทุกคนทำไงดีครับหูแตกแล้ว1เปิด2เครื่อง เขาเรียกว่าอะไรนะแค่ขี้หูออนไลน์ครับทุกคน เดี๋ยวเราเปลี่ยนบทแล้วเราไม่เอาโอลิเยละเราจะเปลี่ยนเพื่อเราจะอยากได้รับพิมพ์เขียวนะคะ ซัพพอฮอลองซัพพอฮอเชื่อพี่มุก ซัพพอฮอซัพพอฮอซัพพอฮอมาครับ ซัพพอฮอไป อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย ฉันได้ลูกแก้วอีกแล้วเหรอ ฉันได้ลูกแก้วอีกแล้ว ซัพพอฮอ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 ลูกแก้วมาอีกแล้วอะไรกันนะครับเนี่ย ทุกคนค่ะ พี่มุกได้แต่ลูกแก้วอะไรกันเนี่ย เอาไงดีครับหรือว่าบทนี้มันไม่ได้แล้วบทนี้เรียกได้แค่ลูกแก้วพี่มุกว่าแล้วบทนี้มันเรียกแค่ได้แค่ลูกแก้วนะคะ เราอาจจะต้องเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนเป็น รถไฟบ๊อบเหรอคะรถไฟบ๊อบมันจะมีพิมพ์เขียวออกมาเหรอคะลองดูแล้วกันรถไฟบ๊อบนะคะ รถไฟบ๊อบ ไม่ได้ฟังเพลงนี้นานแล้วเหมือนกันนะคะขอพิมพ์เขียวจงออกมาด้วยนะคะ E I E I O ไป มา เอา เอาเอาเอาเฮ้ยเอาเรื่องเอาให้หมดเลยครับเย้ทุกคนตบมือ เราได้มาอีกหนึ่งพิมพ์เขียวแล้วครับเฮ้ยรถไฟบ๊อบอาจจะช่วยได้จริงนะเนี่ยเฮ้ยขอบคุณนะคะน้องแนนอีก265ดาวนะลูกขอบคุณมากเลยครับผมสู้ๆพี่มุกขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะสู้สู้สุดใจเลยลูกวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับกำลังใจนะอ่ะตอนนี้พี่มุกได้มา2พิมพ์เขียวแล้ว เหลืออีกแค่1พิมพ์เขียวเท่านั้นนะคะเราก็จะได้ไปเลยนะคะชุดนี้ ตอนนี้พี่มุกหมดไปแค่ 3,000 เพชรเองนะโดยประมาณโอ้ขอบคุณน้องแนนอีก500ดาวด้วยนะลูกโอ้ยทำไมหนูส่งดาวเยอะจังเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะอีก500ดาวจากน้องแนนนะคะ อยากจะบอกนะคะว่าใครนะคะที่ส่งดาวครบ 3,000 ดวงนะคะได้รับทั้งกระเป๋าผ้าแล้วก็ได้รับทั้งหมวกด้วยนะคะฟรีจากเพจ Mokuchii ไปเลยใครอยากได้นะคะส่งดาวให้รวมทั้งเดือนเกิน 3,000 ดวงนะคะรับไปเลยค่ะส่งฟรีถึงบ้าน โฆษณานิดนึง ไปต่อนะคะเอารถไฟบ๊อบหายแล้วขอลองรถไฟบ๊อบอีกรอบหนึ่งนะคะถ้ามันได้ก็แสดงว่าอันนี้แหละมันเกิดมาเพื่อพิมพ์เขียวนะคะ E I E I O E I E I O ทุกคนพิมพ์ E I E I O ครับ E I E I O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  มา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  พี่มุกรู้แหละพี่มุกต้องหลับตาทุกคน เราต้องหลับตาขอลองหลับตาสักรอบสองรอบมันน่าจะมาครับไป <laughs> โอ้ยพี่มุกแอบดูแล้วอย่างงี้ไม่ได้แน่เลยอะ พี่มุกแอบดูอย่างงี้ไม่ได้แน่เลยโอ้โห รอบนี้จะไม่แอบแล้วรอบนี้จะไม่แอบแล้วไป เฮ้ยมีเสียงแปลกๆทุกคนมันมีเสียงเหมือนพี่มุกจะได้ ว้าว ไม่กินแล้วรอบนี้เสียงหายนะคะ เย้ พี่มุกได้พิมพ์เขียวแล้ว โอ้เป็นพอน้องตัวเล็กบอกให้เปิดเพลงรถไฟบ๊อบเลยนะเนี่ยได้รัวๆเลยนะคะแสดงว่าเพลงรถไฟบ๊อบมันเรียกพิมพ์เขียวได้จริงๆนะเนี่ยโอ้สุดยอดมากเลยค่ะมาดูกันดีกว่าว่าพี่มุกหมดไปเท่าไหร่นะคะ ชึบ241 241011ก็สรุปนะคะชุดสีทองนี้นะคะมุกหมดไปทั้งหมด 3,240 เพชรเท่านั้นเองโอ้ เฮ้ยถือว่าเป็นครั้งเป็นครั้งนี้คือไม่เกลือที่สุดแล้วตั้งแต่สุ่มมานะคะทุกคน สุดยอดเลยค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่มาร่วมให้กำลังใจแล้วก็ร่วม สุ่มร่วม เขาเรียกว่าอะไรพิมพ์คาถากันในวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะโอเค